เรื่องของการกินเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราเอาประมาณ
ใช่
แล้ว
เราต้องดูตัวเราว่าขนาดไหนมันพอดีกับเรา ฮะ
ไม่ไม่ยึดเวลาแต่ยึดความ
เหมือนหลวงตาบวชใหม่ๆทำไมหลวงตาไม่กินไข่ ไม่กินนมเพราะหลวงตารู้จักว่าตัวเองราคะ เขาไม่เสริมตัวนี้ไง
ครับ
ต้องอดนอนผ่อนอาหาร อะไรที่เป็นข้าศึกเนี่ยเราไม่แตะเลยกายเนี่ยกับจิตมันอยู่ด้วยกันเราต้อง balance กันให้ได้
สาธุครับ
นักภาวนาที่ดีเนี่ยนะนักปฏิบัติธรรมที่ดีเราต้องรู้จักมาเรียนรู้ ในตัวของตัวเอง นะคำว่าหาจริตตัวเองเนี่ยไม่ใช่ว่ามันถูกจริต อย่างมึงโทสะจริตอย่างเงี้ย จะเอาทำตัวไหนล่ะมันมีตรงข้ามกันอยู่มาแก้
ครับ
ฮะ โลภะจริตอย่างนี้ไม่ใช่ว่ามันถูกจริตมันถูกใจนั่นแหละมันบ้า
สาธุครับ
จริตเรามึงต้องรู้ตัวเองที่ว่ามึงหนักไปทางไหน
สา
ถ้ามึงโทสะจริตมึงก็แผ่เมตตาผมเจริญบริหารจิตเป็นธรรมที่แก้กันถ้ามึงโลภะมึงก็ให้ทานเสียสละ อ่ะแต่ว่าราคาเนี่ยยากหน่อย
ครับ
<laughs> นะนะ อสุภะเอาไม่อยู่หรอก จำไว้
ต้องไปป่าช้าเลยไหมครับ
ฮะ
ต้องไปป่าช้าเลยไหมครับ
ไม่ต้องอสุภะเนี่ย เอาไม่อยู่อสุภะ หลวงตาต้องเอาภาพไปคืนอาจารย์ มาเพ่งได้สองวันเนี่ย นะเอาไปคืนอาจารย์ไม่ไหวแล้ว มันประกอบคืนหมด <laughs> มันไม่เพ่งหรอกตรงผ่ามันไปเพ่งตรงนั้นอ่ะ
ครับ
นะ ยุบหนอพองหนอมันไม่ยุบสักทีมีแต่พองอ่ะ
ครับ
เราต้องรู้ของจริงมันเป็นอย่างนั้น นะ ไปนั่งอยู่บนเขาไม่ใช่มันมีศีลไม่มีนะอารมณ์เนี่ย
ครับ
ปีเดือนหนึ่งหลวงตาฟุ้งซ่านนี่นะวันเดียวนี่มีเมียญี่ปุ่นตั้งสองร้อยคนนะมั้ง ไปนั่งคิดเอาอยู่บนเขา เพราะว่ามันดูหนังเอวีมาเยอะ
ครับ
<laughs> ไม่ต้องไปดูในทีวีเลยนี่นี่มันมี
สา
เราถึงได้เห็นชัดเจนมาก นะ ระหว่างการขับเคลื่อนของมันนี่ นะ นะ เพราะฉะนั้นถ้าถือศีลน่ะ ไม่ต้องไปถือหรอกไม่ต้องไปนั่นหรอกถ้าอยากไปอ่าสมาทานก็ได้ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่มั่นใจตัวเองแต่ถ้าจะถือศีลแบบหลวงตาจริงๆขอให้รักษาตัวเองมีสติไม่ทำความชั่ว นะละชั่วทำดีนั่นแหละมีศีลครบทุกข้อเลย ศีลสองร้อยยี่สิบเอ็ดก็มี ขึ้นทันทีเลย นะ เอาสิมีครบทุกข้อเลย นะ ศีลคือข้อห้ามอ่ะ ถือศีลข้อเดียวคือรักษาตัวเองรักษาใจตัวเองเอา มีหมดเลย จำไว้
ตาให้กำลังใจอย่างดีเลย
สิ เออศีลเนี่ยมันเป็นอาวุธนะ
ครับ
เหมือนกับ อ่า อ่าธุดงควัตรเนี่ยก็เป็นอาวุธ
ครับ
เป็นเครื่องมือที่พระพุทธเจ้าให้ไว้เราต้องเข้าใจนะ อ่ะ เป็นเครื่องมือที่จะ ประหัตประหารล่ะ
ครับผม
นะก็ต้องเข้าใจศีลด้วยเข้าใจอะไรด้วยนะไม่ใช่ไปเอามาตำหนิคนอื่น
สาธุ
ฮะ อันนั้นพวกนะต้องระวังดีๆนะเนี่ยเขาเมาเมาในศีลเมาในอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าถึงเรียกศีลพัตตปามาส
ครับ
ระวังดีๆถ้าอธิศีลอธิจิตคือเรารักษาเลยศีลให้มันเกิดจากใจเรามากกว่า
ครับ
นะให้มันเข้าถึงใจ ไม่ใช่ไปเอาแต่ประเพณี นะพระองค์ที่เอาศีลให้ก็ไม่รู้มีศีลหรือเปล่าหรอก <laughs> ฮะ จริงไหมอ่ะ เพราะนั้นอย่าไปพึ่งใครเลยพึ่งตัวเราเนี่ยพระเจ้าบอกอยู่แล้วรักษาตัวเอง นะ นั่นแหละศีลศีลคือตัวเราเองถ้าเราไม่ไปเบียดเบียนไม่อ่าอย่างที่คนที่มันว่ามันไปเลี้ยงปลาเนี่ยเอาอาชีพไหนล่ะที่พระเจ้าห้ามก็จะทำสิ แล้วจะไปถามทำไมล่ะพึ่งใจเชื่อพระเจ้าก็จบแหละ เอาจริงไหม ตอนนี้มันสงสัยเหลือเกิน <laughs> เพราะเพราะมันก็กลัวนะกลัวกลัวมันไม่มีอำนาจเหนือเราไอ้ความคิด มันคลองเรามานานไง
ครับ
มึงจงเป็นทาสมันต่อไป นะนะใจไหมเราจะมาฆ่าตัวเราเองนะ
ครับ
หลวงพ่อยังพูดเลยว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยเหมือนโทรศัพท์เนี่ย เราจะมา reset ตัวเองอ่ะ
ครับ
ให้เหลือเครื่องมาจากโรงงาน เดี๋ยวนี้พวกเอกกลับเป็นโหลดข้อมูลใหม่เข้ามาจนเต็ม ฮะ
ยอด
ฮะ ฮะ
สุดยอดเลย
ฮะ
บริว่างเลย
ฮะ มันไม่ว่างหรอกถ้าไปคิดอยู่นะนะ
ครับ
นะมันอัดไปแล้วไม่ใช่นะพระพุทธเจ้านะให้ล้างสมองตัวเองนะ ไอ้ล้างสมองภาษาคนเนี่ยมันไม่ใช่ล้างสมองมันอัดข้อมูลใหม่เข้าไป มันเลยเต็มไปด้วยขยะ
ครับ
มึงลองเอาออกสิกรรมตัวเนี้ย ล้างให้มันดีให้มันว่าง แล้วมึงจะรู้หรอว่าโอ้ยมันไม่มีอะไรเลย
ครับผม
นะ
คิดทุกครั้งเป็นกรรมทุกครั้งนะหลวงตา
อ่าคิดไม่ใช่กรรม ถ้าเราไม่ปรุง
สาธุครับ
ระบบปฏิจจสมุปบาทเนี่ยการเกิดที่แท้จริงถ้าเราไม่ปรุงถ้ามันคิดเนี่ยมันไม่เป็นกรรมหรอกมันเป็นแค่สังขาร
ครับ
เข้าใจไหม
ครับ
แต่ถ้ามึงไปปรุงต่อนะมันเป็นมึง
ครับ
เป็นเจตนา
ครับผม
เห็นไหม เข้าใจไหม
ครับ
ความคิดไม่ใช่ทุกข์แต่เป็นเหตุแห่งทุกข์
สาธุครับ
คงไปยึดเอาความคิดเป็นมึงนั่นแหละเห็นไหม
สาธุ
คิดมันก็เป็นแค่ขันธ์เป็นสังขารใช่ไหม
ครับ
ฮะ มึงแยกไม่ออกระหว่างขันธ์กับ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 ตัวจิตเนี่ยตัวสติเนี่ย
ครับ
นะ มึงมึงก็เลยเอาขันธ์มาเป็นตัวเอง ฮะ
ครับ
ยิ่งมึงไปขยายขันธ์ห้าพระเจ้าย่อลงเหลือสองมึงกลับไปขยายออกอีก
ครับผม
ฮะ เหมือนสมถะเนี่ยพระพุทธเจ้าย่อเหลือแต่วิปัสสนากับสมถะจริงไหม
ครับครับ
กรรมฐานใช่ไหม
ครับ
มรรคท่านก็ ย่อลงใจสิกขาศีลสมาธิปัญญา
ครับ
อ่ะไปขยายออกมาทำไมอ่ะ เข้าใจไหม
ครับ
ก็ใจกับกายนี่ไงรูปกับนามเนี่ย
ครับ
นามคืออะไรล่ะคือความคิดปรุงแต่งนี่แหละ นี่มึงเห็นวงกลมไหม
ครับ
นี่แหละ สังสารวัฏ
ครับ
วงกลมเวียนวน
ครับ
นะสามสิบเอ็ดภพ
ครับ
ฮะ ถ้าอยู่ในวงกลมเนี่ยมันก็ไม่ใช่นิพพานถ้ามองกับวงกลมคือนิพพาน
ครับ
อ่ะ อ่ะแล้วมันจะวิเศษวิโสตรงไหนวะพรหมอ่ะ
สาธุครับ
ฮะ ฮะเทวดามึงจะไปวิงวอนนั้นมันช่วย ฮะ ฮะ มันก็ถูกของมันอยู่ จริงไหม
พระศาสดาถึงบอกถึงถึงกล่าวว่าเราเป็นผู้ชนะนะหลวงตาเนาะ
ฮะ ฮะ มา
เราเป็นผู้ชนะ เพราะว่า
พูดอย่างนั้นได้
ครับผมเป็นผู้ชนะทั้งหมดเลยเพราะว่าถ้าแบบเหมือนกับอ่า
นะ เออเออ ผู้ออกจากวงกลม
ครับผม เหมือนแหนะหลวงตา
เออฮะ
เหมือนแห
เออ
คนทั้งหลายนี่มีทิฏฐิอย่างไรนี่
ใช่
ก็อยู่ในแหทั้งนั้น
ใช่
เรานี่ผู้พ้นออกจากนี้แล้ว
ใช่ มึงจะเห็นเลยว่า นะวงกลมเนี่ยนะทำไมถึงเป็นวงกลมมันไม่มีสิ้นสุด
ครับผม
เหมือนมดไต่ขอบ นั่นแหละคน
มัน
นั่นแหละสามสิบเอ็ดภพ
มันถึงน่ากลัวนะหลวงตา
ฮะมันจะกลัวอะไรมันออกไม่เป็น
มันถึงน่า ครับผม เพราะว่าจะต้องเวียนว่ายอยู่นะต้องหมุนต้องหมุนอยู่ตรง
ฮะ นะใช่ เวียนวน
ครับเวียนวน
นะ ฮะเข้าใจไหม
ครับ
นี่คือวงจรปฏิจจสมุปบาท นะ ถ้ามึงมึงตัดวงจรตัวหนึ่งได้นะมันทำลายหมดเลยวงกลมวงกลมเนี่ย
สาธุครับ
เข้าใจไหม นะ นะ เข้าใจไหม
ครับผม
ไม่มีอะไรหรอก
ครับ
ธรรมะไม่มีชื่อด้วย
สาธุครับ
นะ วันนี้ก็มาคุยกันแบบสนุกอะเนาะได้ถูกใจไหม กูว่ามันได้บวชอะไร
ลืมไป
ทำไม ทำไมหลวงปู่มั่นถึงบอกว่า อ่า ท่านมาหา เอาเอามาหากับตำราทิ้งไว้นอกวัด
ผม
เข้าใจไหม
ครับ
ฮะแล้วแบกพระไตรปิฎกเข้ามาด้วย
ครับ
เพราะอะไร อ่ะมี มีหลวงปู่ขุนนะ
ครับ
หลวงปู่ขุนกับ ฮะ
หลวงปู่สิงห์
กับหลวงปู่สิงห์เป็นสหายกัน หลวงปู่คุณเนี่ย นะโมเนี่ยอาทิตย์หนึ่งยังไม่จบเลยนะโมตัวเดียวเลย
สาธุ
ยังท่องไม่ได้หลวงปู่สิงห์เนี่ยเรียนอภิธรรมสามเดือนจบหมด
สาธุครับ
พอเรียนจบแล้วกูจะมาเรียนทำไมวะกูก็รู้แล้วว่า
ครับ
มันเป็นแค่ อ่านอ่านฉลากยาไม่ได้กินยา ก็เลยชวนเพื่อนไปปฏิบัติ
ครับ
ไอ้ไอ้หลวงปู่ขุนเนี่ยขนาดอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ครับ
อ่ะ นะโมยังยังไม่ยาได้
ครับ
พอไปปฏิบัติหลวงปู่ขุนนี่ไปแหละ คนที่ไม่มีสัญญาไม่มีความรู้สงบเร็วมากเลย
สาธุ
หลวงปู่สิงห์เนี่ยโอ้โหมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อยู่เลย
ครับผม
ไม่เคยสงบเลย นะนะ
ถือถือความสงสัยเข้าไปในข้อปฏิบัติ
โอ้ยมันเต็มไปด้วยข้อมูล
ครับผม อันนั้นใช่หรือยังน้อ
เออ นั่งไปปุ๊บมันต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ
ฮะ
ครับ
นะทีนี้ หลวงปู่ขุนนี่ไปไกลเลย
ครับ
มันต่างกันไหมอ่ะทีนี้
ครับผม
นะ หลวงปู่แต่ว่าหลวงปู่ขุนนี่สอนไปไม่ได้นะ
สาธุ
นะเนี่ยอยู่หนองคายเนี่ยท่านเสียแล้วล่ะนะ
ครับ
สอนใครไม่ไม่สอนเลย
ป้าไม่ไข่
ฮะ
ป้าไม่ไข่นะคะ
เออ ไม่ไม่เน้นเน้นเน้น นะเราแกหลวงปู่สิงห์เคยบอกแกไงว่าไอสัตว์ตัวเมียก็จะไปแตะมันปาจิตีอะไรทำนองนี้
ครับ
วันนั้นงัวงัวมันเข้ามาวัด
ครับ
เนนก็เลยไปไล่วัวหาไม้ไม่ได้เลยเอามือตีท้ายวัวเป๊ะเลย
ครับ
นั่นนั่นนั่นหลวงปู่คุณ มันอาบัติได้นะท่าน มือหลังมาเนี่ยมือเสามามากินเขา อ่าอ่าไม่ออกมันปิ้งปลาแม่ไข่มา หลวงปู่คุณก็กำลังจะใส่ปลาแม่ไข่มันปลาตัวเมียด้วยนะท่าน ว่ายมันตายแล้วล่ะแล้ว จำกันได้กับหลวงพ่อเนาะ นี่หน่อยเค้นบ่เป็นนะแม่เป็นบ่ล่ะ แม่ว่าเขาบักโม่จังไรก็เอาบักโม่แบบว่า บ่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 พาน่ะนะ
ครับ
เป็นบ่ล่ะ
ครับจริงนะ
อ่าฮะแน่น้อยก็ เอา โยมเมื่อเบิดมึงคือบ่เค้นบ่ซั่น ผมเค้นบ่เป็นครับบ่ซั่นจักเค้นจังไดบ่ซั่นหลวงพ่อศูนย์นะจับบักโม่บ่ได้ทุ่มหัวนี่หน่อยนี่เค้นจังซี่ว่าซั่น เมื่อหลังมาไม่ออกพอได้บักมีหนังมาสา
ว่าทุเรียน
แม่นตะกี้บ่มีทุเรียนเน้นเน้นคนซื้อบัดนี้ บักมีหนังล้อมเบิ่งโกนผมไม่ซะแม่เหมือน นะ แต่เป้าน้ำขึ้น นะ
โอ้สิยังบ่ค่ะ
โอ้ยบ่ทันได้พุทโธหรอก นี่แหละก็ว่านะ อ่ะ ตั้งเทื่อเขากับเพิ่นเขาก็บ่ฮู้เนาะ คืออย่างเน้นน้อยอย่างสิล่ะนะ มันก็จับเอาเมิด นะ นะ ปลาแม่ไข่ได้น้องพ่อ ทั้งสิกินทั้งจมนึงใครก็ยาหัวมันมันตายแล้ว ระวังไว้ซุ่มสอนวินัยเก่งๆเนี่ย
ครับ
ตีกันเทือนหนึ่งอยู่แล้วอยู่เมืองอุบลนี่แหละปี
สาธุ
ปีสี่ห้าหรือสี่หกนี่แหละ
สาธุครับ
อ่ะทำวัดน้ำกันดีๆนี่ละ อ่ะสวดปฏิโมกข์เลยทั้งสององค์
ครับ
ห้องไหว้ไหว้หลวงพ่อศรีมาช่วยผมแน่เนี่ยเธอจะฆ่าผมมาสั่นเอาจนได้แลนไปหาไปแยกออก เป็นยังจะตีกันมันสอนที่ผมแต่ว่ามันไม่เห็นตามมาสั่น อันนี้เน้น
สาธุ
เน้นบีบข้อเจ้าวัด ไปสอนวินัยเน้นพระไปเฮ็ดนะมันตัวแต่ผมน่ะมันบ่เฮ็ดน้ำผมบ่สั่น
ครับ
ไอ้บอกสอนวินัยระวังนะ นะเจ้าของบ่เฮ็ดนะ
ครับผม
เพราะว่าก่อนที่บ่เฮ็ดบ่เมื่อนั้น เมื่อนั้นเน้นเน้นไปนอนหลับอยู่ในโรงต้มน้ำปานะน่ะแม่ อาจารย์มันบ่เห็นน่ะนะเพิ่นไปนั่งฉันน้ำปานะ
ครับ
เพิ่นมีผู้สาวมาซะนะ ผู้สาวผู้สาวคู่
ครับ
มามาหาน่ะเพื่อจะมาเรียนคอมพิวเตอร์ที่ยังไงนี่บุ
ครับ
อ่าอาจารย์ก็เลย แนะนำเรื่องคอมพิวเตอร์ครับมียิ่งผู้นั้นสาอยู่สองต่อสอง
ครับ
เนี่ยเสือปนอนบนบรรับสาอยู่ในหันบนหูนั่นอาจารย์ก็ได้ก็เลยคุยกับผู้สาวเสด
ครับ ครับ
มันละผิดเสดผ่านเนี่ยเสือเราหูจักวินัยเราไปสอนมันนะ
ครับ ครับ
แม่บอก อ่าไม่ยิ่งผู้นั้นเมื่อผู้พ้นยังว่าต้มขมเอาใบเบี้ยฟ้านใส่เด้อผนยังว่า <laughs> มันก็เก็บความแค้นไว้ทำวัดแล้วมันก็ใส่กันจนตัววินัย
ครับ
นะเข้าใจยังบ่เนี่ย
ครับ
นะสอนแต่เขาอีเหนาเป็นเองมันว่า
ครับ
ก็ตีกันทนตัว ปีนั้นเขาได้เอาไปจับไปไว้ผาน้ำย่อยเน้นเสือ ยุ่มกันบ่ได้ นี่ละอยู่เรา กูบนเท่านี่ละพระนี่ บางครั้งบางที่เนี่ยนะ วินัยเนี่ยเพิ่นว่า คันเขาบอกเข้าใจเรื่องวินัยนะวินัยเนี่ยเป็นของดีเอามากัดมาเก่าเจ้าของ
ครับ
เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่เพิ่นทิมไว้ให้
ครับ
นะ พระพุทธเจ้าทิมสมบัติอารามคาซุ่มนี้ให้นะ ว่าเขาจะจับตัวใหญ่มาแก้มาขัดเจ้าของ
สาธุครับ
นะ นะ นะคือยังหลวงตายานอย่างที่เดี๋ยวมันไม่มีในวินัยแล้วไปเอา ลงศพมาไว้ไม่บ่ล่ะเขาต้องหาวิธีแก้
ครับ
นะ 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 คำมันอดนัวมันนอนดูอะไรก็ยังกินเขาชนะ
ครับ
เขาแม่ว่าสั่น นะว่ามันบ่มีกินได้มีกินก็บ่กินนี่มันคักคะเด้จะบอกให้
ครับ
นะ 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 นี่คือการปฏิบัติคือการ ขัดทุกข์ที่ทนได้ยากคือการขัดจิตขัดใจขัดใจตัวเองฝึกใจตัวเองฝึกความอดทนขันติบารมี มันก็เกิดกำลังจิตกำลังใจเท่านั้นล่ะ นะ นะมันไม่อย่างดอกสร้างกำลังใจเจ้าของให้เป็นศรัทธาแม่อินทรีย์ นะ เราเห็นว่าเขาเอาเรื่องสีทนมโนราหมด เห็นบ่ล่ะ นะ สีทนนี่สีเนี่ยหมายถึงศีลทนเนี่ยหมายถึงขันติมโนราเนี่ยหมายถึงใจมันเร็ววะ ฮะตามหาใจเจ้าของมันรู้สีทน บูปาไปไห้ห้องทุมมอลำฟังคำว่า เห็นบ่ อันนั้นหมอลำแต่ว่าเขาที่จริงมันเป็นแฝงด้วยคติธรรมเพราะสมัยก่อนเป็นอย่างผู้เฒ่าจังว่าเป็นนิทานนวัตถุ เพราะว่ามันไม่มีบันทึกขับไปว่าสิมันจำมันลืมง่ายขับว่าเป็นนิทานมันโอ้ยชื่อได้เร็วพันยังอ่ะนะเห็นบ่ปาดโบราณพุ่นเลยแฝงคติธรรมไว้ในนิทาน นะ เข้าใจยัง บ้านนี้ที่ข้ามไปเมืองผู้เงินมูดูต้องข้ามแม่น้ำกันเล็กกระท่องแม่น้ำตัณหานาที่ มันต้องอาศัยหยังล่ะสิไปหามโนราอยู่เมืองผู้เงินฟังพุ่น ต้องอาศัยอินทรีย์บ่ ฮะ เห็นบ่ล่ะ อินทรีย์จะไปกินเขาฉลองได้ฉลองนางมโนราที่สงน้ำให้บริสุทธิ์เห็นบ่ ที่ท่านอาศัยอินทรีย์ข้ามไปปุ๊บนี่บริสุทธิ์เลยพ่อมโนรา ขับพ่อใจของนี่พ่อเหตุมันเนี่ย มันจมเท่านั้นแหละเนี่ยมันบ่พ่อ มันรู้ไม่ทันรู้ไม่เท่าทัน
ครับ
สติมันไม่มีกำลัง อาศัยฌานเนี่ยก็เหมือนกับ คนมีแรงแต่ไม่มีมีด ถ้ามีแต่ปัญญานี่ไม่มีแรงมันก็ฟันไม่ได้ มันต้องธรรมถะและวิปัสสนานี่กลมกลืนกัน นะ ไม่ต้องไปรักษาหรอกศีลให้ศีลรักษาเรา <laughs> นะ แค่มีสติอยู่ในลมหายใจนี่ศีลมีครบทุกข้อเอาสิ
สาธุ
เอาสิ เมื่อไหร่เราอยู่ในเนี่ยในนี้ลมหายใจเนี่ยศีลมีครบทุกข้อนั่นแหละศีลเกิดขึ้นทันที บริสุทธิ์ด้วยเป็นอธิศีลอธิจิตอ่ะ
สาธุ
อ่ะ ไม่ต้องไปขอกับใครหรอกนั่งอยู่เมื่อไหร่มีศีลเมื่อนั้นเอา เห็นไหม เราถึงได้เห็นศีลนั้นแท้จริง
สาธุ
โอ้ยนี่แฟนคลับนะตามมาอย่างโน้นเลยนะ <laughs> ได้ใจกันเลยนะ ลองดูลองดูเพราะว่าขาดทุน อ่ะมาเดชอุดม ข้างไหนว่าขาดทุนนะอ่าไอหมอทักมันป่องเขามา ว่าขาดทุนว่าขาดทุนนะ อ่ามาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมาเยี่ยม เยี่ยมกับศูนย์
ศูนย์ตามรอยตถาคตครับ
อ่าอ่า
ศูนย์ตามรอยตถาคต
อืม อืม เพราะได้หมอนั่นคือบ่บวชเป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่หรอวะ ฮะ
ลูกศิษย์เอ่อ
ฮะ
บริวารหลายครับหลวงตา ดูปูปูปูผา
อ่า
เอ่อเป็นหัวหน้าใหญ่ครับ
อ่า
ทำมาหากิน
แก้วจุงมา ยุ่งโยย่ำยางไปใช้กับอะไร เอารถมากแนวใด นะนะ อย่าเอิ้นแก้วจุงมา ยากยากมันเมื่อมันพอใจได้เนี่ยความพอใจเห็นไหมฉันทะตัวนี้มีทั้งสองอย่างนะ อ่าอ่าฉันทะเนี่ยเป็นทั้งฝ่ายกุศลและอกุศล
ครับผม
นะจิตเจตสิกเนี่ยนะ
ครับ
อ่าพอใจในการเกิดพอในพอใจ เพราะเราละนันที่พอความพอใจไม่ได้ มันก็เลยอยู่กับความพอใจไปไม่ได้ มันพอใจอยู่อย่างเงี้ย
แต่เรียนรู้ที่จะวางอยู่
นะ
เรียนรู้
ไม่มีทาง วางแต่ปาก ลองเขามาขี้ใส่ศูนย์มันดูสิ มึงตาย นะนะ นะจำไว้ นี่คือความพอใจนี่คือพระพุทธเจ้าสอนแต่หลวงตาไม่ค่อยพูดเรื่องจิตเจตมีคนมาถามเมื่อก่อนตอนมาถามว่าจิตเจตสิกคืออะไรหลวงตาก็ไม่พูดเลย
ครับผม
ทีนี้ก็มีครูบาพงเทพมั้งหลวงตาพงเทพไปอธิบายเรื่องจิตเจตสิกเขาบอกโอ้นี่สิใช่จริงว่างั้นหลวงตาสิ้นคิดไม่รู้เรื่องเขา
ครับ
กูก็เลยว่าเออกูไม่รู้เรื่องมันก็เลยศรัทธาหลวงพ่อพงเทพมากเลยนั่น
ครับ
จริงมากด้วย
ครับผม
บอกหลวงตาไม่รู้เรื่อง นะ ถ้ามันมาถามเรื่องจิตเจตสิกมันก็บ้าแล้วคนมันถามเพื่ออวดดีนะไม่ได้ถามเพื่ออยากเรียนรู้หรอก นะ นะว่าจิตเจตสิกมันเด็กมันก็ยังรู้
ครับ
ตัวถ้าเปลี่ยนแปลงตรงตัวก็เจตะจริงไหมเจตนานั่นแหละเจตสิกนะ
ครับผม
จริงไหม
ครับผม
อ่านะเพราะว่าเดี๋ยวนี้บาลีมันคนไทยมันใช้บาลีเยอะจริงไหมทันตแพทย์ผดุงครรภ์สุขาอย่างเงี้ยมิตรบาลีทั้งนั้นแหละ
ครับ ครับ
จริงไหมนะ เยอะแยะไปใช้บาลีแต่ไม่รู้สึกตัวว่าใช้บาลี
ครับ
ใช้ภาษามคธนะทุกวันนี้มันก็เลย อ่าไปแปลเรื่องภาษาผิดเหมือนสังขารอย่างเงี้ย
ครับ
สังขารไม่การปรุงแต่งนะอ่าเพราะอาศัยปัจจัยนะ
ครับ
นะ สังขารเนี่ยคือการปรุงแต่ง นะ อ่าสังขารที่จะสังขารคือความคิดปรุงแต่งนั่นแหละนะ นะแต่คนเราจะไปเน้นทางกายกายและสังขารกายสังขารมันเป็นตัวหลอกตัวหนึ่งเหมือนกันมันก็ปรุงแต่งเหมือนกันแหละแต่ว่าตัวเหตุใหญ่มันคือมโนกรรม นะคือความคิดที่เกิดจากมโนข้างในใจเรา นั่นแหละตัวแท้มัน <laughs> มึงไม่ต้องโดนกระทบหรอก
ครับ
มึงลองไปนั่งอยู่ในห้องแอร์ไม่มีใครกระทบมึงก็สร้างขึ้นได้
หา หาเอง
<laughs> แล้วมึงจะเห็นความชั่วร้ายของมัน <laughs> นะมันไม่มีดีหรอก
สาธุ
นะ ไม่มีหรอกคิดบวก มึงดูดีๆนะอ่ะงั้นเข้าสู่ปฐมฌานใหม่ๆพระเจ้าพูดถึงเรื่องกุศลสังกัปปะ ใช่ไหมคิดดี
ครับ
<laughs> อยากให้คนดีอยากให้บ้านดีเมืองดีอยากให้เขารู้ทำไปแล้วออกข้างนอกหมดแล้ว
ครับผม
นะ
ปฐมฌานนะ
เออแน่นอนพระพุทธเจ้าถึงเรียกว่ากุศลสังกัปปะ
ครับ
นะ
ตาเจ้าค่ะถ้าถ้าเจอจุดนี้ก็ต้องกลับมาอยู่ลมหายใจเลยใช่ไหม
ใช่มึงอย่าไปสนใจเลยกุศลสังกัปปะนะ
อันนั้นก็ต้องทิ้ง
โอ้มันคิดดีมากไวมากอ่ะมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นมีแต่อยากช่วยคนอื่นอยากใช้บ้านเมืองอยากให้เรื่องดีเมืองอยากให้คนรู้ธรรมมีศีลมีธรรมนะเอาไปเอามาถ้าเขาไม่เชื่อตัวเองคิดจนผอม เอาไปเอามาเอากุศลเข้าแทรกเขาเรียกวิปัสสนูไง
ครับ
จำไว้ระวังนะ นะ
แต่เวลาคิดจะไปสอนคนอย่างนี้ก็ต้องตัด
อ่ามึงอาฐานะนะมึงมึงยังสอนใครได้เอา ฮะ สาวไม่ห้างขายยาสนี
ครับ
หัวเจ้าของยังป่าอยู่จะไปหาขายเสน่ห์ผู้อื่นจะที
ครับผม
ฮะผิดตำราเพราะจะเกิดอาฐานะ ฝึกตนเองได้เดี๋ยวดีก่อนไม่เบียดเบียนตนเองแล้วก็ฝึกคนอื่น
ครับผม
จำไว้มันถึงเป็นธรรมแท้ นะ นะจำไว้มันถึงเป็นธรรมที่อย่างให้ทำเป็นทานจะชนะการฮะการให้ทั้งปวงเนี่ยถ้าเป็นธรรมเบื่อธรรมเมาล่ะ
ครับ
อ๋อมันเป็นยาพิษอ่ะ
ครับผม
มันต้องเป็นธรรมที่ นะ เป็นคำของพระพุทธเจ้าจริงๆ
ครับ
นะจำไว้มันอันตรายนะจะบอกให้นะ จำไว้การไปสอนบุคคลอื่นที่จริงมันสอนกันไม่ได้หรอกมึงเชื่อสิ
ครับ
แค่ชี้ทางให้เขา <laughs> มันสอนไม่ได้หรอกทิฏฐิมันไหลมันเยอะจะตายไป
ครับ สาธุ
นะ นะที่กูมาพูดเนี่ยกูไม่ได้มาสอนใครนะเว้ยมาคุยกันนะ <laughs> ฮะ ไม่บังอาจเลยกูเนี่ยทุกคนมันมีกาดอยู่แล้วทิฏฐิมึงเชื่อเปล่า
ครับ
ไม่มีทางหรอก นะ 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 มันต้องสอนตัวเองฝึกตัวเองอ่ะจนก็จะเห็นโทษของตัวเอง
สา
นะ นะ จำไว้ <laughs> จำไว้นะไม่มีหรอกนะครูบาอาจารย์ตายไปไม่รู้กี่ถ้ามึงอยากฟังธรรมเพื่อบรรลุนะหลวงตาถักเทศไว้ใส่ซีดีไว้สองคันรถพ่วง จริงว่ามึงมึงไม่มีไปฟังไปอ่านไม่มีหายสงสัยหรอก นะ ในทฤษฎีในการคาดคะเนในการคำนวณไม่มีทางนอกจากลงมือปฏิบัติ นะไม่ใช่รู้หมดนะมันหมดรู้ <laughs> นะ นะ การปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ ไม่ได้ได้อะไรเลยนะ การปฏิบัติธรรมนี่สิ้นเนื้อประดาตัวเลยนะมึงอ่ะ หมดเนื้อหมดตัวหมดหวังสิ้นหวัง <laughs> นะ มันไม่ได้นะเสียทุกอย่างเลยนะกูเดี๋ยวนี้ <laughs> นะ ศูนย์กูยังไม่มีเหมือนไอ้นี่เลย <laughs> นะ เข้าใจไหม ไม่มีหรอกไม่ได้อะไรหรอก
สาธุครับ
นะ ไม่มีไม่ได้ได้อะไรไม่ได้เป็นอะไรด้วยนะ
ครับ
นะ เราปฏิบัติเพื่อออกจากสิ่งที่เรามีเราเป็น
สาธุครับ
นะการปฏิบัตินะแท้จริงแล้วโอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง นะ
สาธุครับ
หลวงตาก็ ดีใจพอใจนะ
ครับ
ยิ่งมาเจอไอ้เนี่ย เจอแต่เมื่อคืนเนี่ยดูหัวมันล้านแล้วมันโกนได้ง่ายมาก นะนะ ตอนแรกยังว่าเลยอีทักเอาครูมาเนี่ยไม่ใช่วงแตกนะเว้ย มันน่าจะนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่พูดดีๆนะ
ครับผม
เก่งๆอย่างเนี่ยอย่างพระอาจารย์พันชิตอะไรอย่างเงี้ยสมควรเลย ที่จริงไม่น่านิมนต์กูมาหรอกจริงๆนะ นิมนต์กูมาทำไมกูกูเทศไม่เป็น นะ กูก็พูดตามภาษากูไปอย่างเงี้ยเนาะ แต่นี่มันขึ้นป้ายแล้วกูต้องมามันมันมัดมือชกเลยอย่างเงี้ย
เป็น เป็นวาสนาเป็นโอกาส เป็นบุญของ
แล้วมันไปไหนก็ไม่รู้นี่
เห็นมาตั้งแต่แรกเลยครับ
โอ้นั่นน่ะ
เออนั่งอยู่สุดท้าย
อ๋อ ก็ ก่อนมันจะมาวันหนึ่งมันส่งไปตอนบ่ายๆเองนะตาราง
<laughs> ครับ
กูสามวันเลยนี่หว่า สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ อาจารย์คันชิตแค่วันเดียว
ก็คงจะทราบ
โอ้แสดง
ต้องต้อง
เหรอ อืม กูงั้นกูก็เกินไปสิสามวัน ใช่ อืม อืม แต่มันก็ดีนะ
ครับ
ใยอะไรนะ ใยใยอะไรนะใยละเอียดละเมียดละม่อมอ่ะ
ยายายละเอียดไป
ยังไม่ยังโอ้โหเนี่ยไอ้แม่ ยังขอบคุณไอ้ทักเลย
ครับ
แกไม่เคยเจอพระหน้าด้านอย่างกู <laughs> มีละเอียดหรอ นะ
ละเอียด
อืมนะ อ่ะ ใช่ไหมทุกวันนี้คนก็ชอบอย่างนี้นะ จริงๆนะดูแล้วมันมันมัน
แม่บอกว่ามันเป็นคนหัวดื้อไม่ไม่ฟังใครไม่เชื่อใครง่ายๆแล้วทีนี้ไปหาหลวงตาว่านี่ไปเก็บของจะไปอ่า
โอ้จะหนีตามกูอีกแล้ว
ไปอยู่ พาแม่ชีไปอยู่
<laughs> นะ
คงจะไปเอา
อืม
ที่ว่าฝังเข็ม
ถ้าฝังเข็มไม่ไม่ถ้าฝังเข็มไม่หายก็ฝังไม่ชีไปเลย